สวัสดีค่ะ Coach Nard นะคะ ชีวิตคือความสุขตลอดเวลาค่ะ วันนี้ค่ะ คุณมีความสุขหรือยัง คุณมีสภาวะงดงามหรือยัง นี่คือคำถามที่สำคัญมาก ที่เราต้องถามตัวเองทุกวันค่ะ คราวนี้ค่ะ วันนี้โค้ชนาฎจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการลดความเครียด ความกดดัน ความประหม่านะคะ หลายคนค่ะ เวลาเราทำงานตอนเช้า เวลาไปทำ เขาเรียกว่าไปทำธุรกิจ หรือว่าเวลาเราเจอผู้คนมากมายนะคะ เราอาจจะต้องมีการเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึก เอ่อ เครียดกดดัน เก็บกด หรือว่าบางครั้งเราอาจจะทำ ทำบางอย่างที่มันไม่ประสบความสำเร็จ เรามีความล้มเหลว เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกท้อแท้ เนี่ยค่ะ วิธีการที่จะช่วยเหลือ โค้ชนาฎมีหมด สาม วิธีการนะคะ สาม วิธีการ ซึ่งอันนี้อันดับแรกวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ วิธีการง่ายที่สุดก็คือว่าวิธีการเขาเรียกว่า butterfly hug นะคะ ไม่ทราบว่าใครดูหนังเรื่องนี้หรือยัง อะไรนะ It's okay not to be okay อะนะคะ การที่คุณไม่ ไม่สบายหรือว่าการที่คุณไม่โอเคเนี่ย มันไม่เป็นไรนะ อะไรประมาณนั้น ก็คือว่า อ่า เขาบอกว่าในหนังเรื่องนี้นะคะ เขาช่วยเหลือนัก เอ่อ เขาเรียกว่าผู้ป่วยนะคะ ในการบำบัดตัวเองเวลาเขาเจอความเครียดกดดันนะ แล้วเวลาผู้ป่วยที่เจอเหตุการณ์ที่แบบว่ารุนแรงใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่ารู้สึกกระวนกระวายนะคะ อาจจะแบบว่า ไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ รู้สึกแย่ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกหดหู่ วิธีการที่เราจะสามารถช่วยเหลือเขาเรียกว่า butterfly hug นะคะ ก็คือวิธีการกอดตัวเองโดยการเหมือนกับผีเสื้อนะ ก็ง่ายๆก็เอามือขึ้นมานะคะ แล้วก็โอบกอดตัวเอง เอามือขึ้นมาอีกข้างเดียวก็โอบกอดตัวเอง เสร็จแล้วที่เราทำให้เราแบบตบมือ ให้เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ แล้วก็ตบมือสองข้าง it's okay it's okay ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างโอเค ไม่เป็นไร ฉันโอเค ทุกอย่างสบายดี หายใจเข้าลึกๆเนาะ เพื่อให้เราสงบสติตัวเอง ให้เราค่อยๆลด นะคะ ลดความตึงเครียด ลดอารมณ์ที่มันรู้สึกแย่มากๆออกไป เพราะว่าเวลาเรารู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะ เราจะใช้สมองส่วนหลักของเราเขาเรียกว่า limbic system มันเป็นสมองประเภทที่ว่าปฏิกิริยาตอบโต้ มันจะทำให้รู้สึกว่าเราต้องเขาเรียกว่าทุกอย่างเร่งรีบความคิดเรานะ มันจะเร่งรีบ เราจะร้อน เราจะหงุดหงิด เราจะอารมณ์เสียมือ เราจะร้อน เรารู้สึกว่าใจเราจะเต้นเร็ว เขาก็ให้เอา butterfly ค่ะ จะไขว้อย่างไรก็ได้นะ นะคะ นะคะ ก็ butterfly ครับ แล้วก็บอกไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว เธอเก่งมาก เธอ เธอดีพอ เธอมีคุณค่าพอ ฉันรักเธอ นะ เธอไม่เป็นไร ประมาณนั้นนะคะ นี่คือเทคนิคที่หนึ่ง เขาเรียกว่า butterfly hug การกอดแบบผีเสื้อนะ โอเค ข้อที่สองนะคะ วิธีการที่จะทำนะคะ อันนี้ได้ใช้ของ Robert Dilts นะ Robert Dilts เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นหนึ่งใน founder ของ เอ็น แอล พี นะคะ อ่า หนึ่งใน founder ของ เอ่อ เอ็น แอล พี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก การพูดคุย การใช้ภาษาที่ ที่มันถูกต้องกับ กับสมองเรานะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์นะ โอเค วิธีการน่ะ เวลาเราต้องการที่จะสงบสติอารมณ์ตัวเองนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราแบบว่าเฮ้ย มัน มันถึงจุดที่ว่าเราจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ เราต้องลดความคิดนะคะ ลดความรู้สึก เอ่อ กังวล หรือว่าลด เขาเรียกว่าลดความ ความเครียด ความทุกข์นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ที่เขาสอนมานะคะ มาดูนะคะ Slow down slow down คือช้าๆนะคะ slow down นะคะ pause นะคะ pause breathe in หายใจนะคะ breathe in หายใจ แล้วก็ center อยู่ตรงกลางนะ center ตรงกลาง เอาใหม่เนาะ ทำสัก สามสี่ รอบนะ แล้วรู้สึกว่าเราแบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ ทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดเลย ความคิดเรา เราวิ่งพลุ่นพล่าน เราแบบว่าตื่นเต้น เราแบบประหม่า เรามือร้อน มือร้อน หรือไม่ก็เหงื่อออกเต็มมือนะ อ่า รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว เราต้องหาทางที่จะแบบว่าหยุดตัวเอง เขาให้ slow down ช้าๆ เนาะ slow down นะคะ ช้าลง ช้าลง เนาะ pause หยุดนิ่ง หยุดทุกความคิด breathe หายใจเข้านะ แล้วก็ center นะ รู้สึกยังไงบ้าง คนที่รู้สึกกังวล เครียด กดดัน เก็บกดนะคะ ซึมเศร้าก็ยังทำได้เลย อีกรอบหนึ่งนะ ให้ทุกอย่าง slow down slow down ความคิด slow down slow down ช้าลง ช้าลง pause หยุดค่ะ หยุดความคิด หยุดทุกอย่าง breathe หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ center อยู่ตรงกลางของเรา นะ อ่า เป็นยังไงบ้างขบวนการนี้ น่าจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ แต่เป็นขบวนการที่นาเองใช้กับตัวเองด้วย เพราะว่าเราก็เจอเหตุการณ์ที่เราจะต้อง เอ่อ ควบคุมความคิด ควบคุมอารมณ์ของเรา เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองได้ให้อยู่ในสภาวะงดงาม ให้มีความสุขนะคะ นะ โอเค อ่า อันที่สามเขาเรียกว่า coaching state อันนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้ให้ฝึกทำเช้าเย็นเช้าเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกครั้งเวลาก่อนที่เราจะไปเจออะไรต่างๆข้างนอก หรือว่าก่อนที่จะเข้าประชุม หรือก่อนที่เราจะ เอ่อ โค้ชลูกค้าใช่ไหมคะ หรือว่าก่อนที่เราจะขึ้นเวที เราต้องอยู่ในสภาวะที่เราพร้อมเต็มที่นะคะ ที่จะ deliver หรือว่าที่จะส่งมอบ หรือว่าที่จะ เอ่อ ใช้ความคิดของเรานะคะ อืม เพราะฉะนั้น coaching state นะคะ coaching state ก็คือว่าทุกอย่างอยู่ที่ center ของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำ center เนี่ย เราต้องมั่นใจว่าร่างกายของเราพร้อมแล้ว เพราะนั้นน่ะให้ทำร่างกายของเราให้พร้อมก่อนนะคะ เพราะว่า เอ่อ ร่างกายของเราสอง สอง เอ่อ สองข้างนะคะ ซ้ายขวามันต้อง balance กันและการหยินหยางอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะทำ coaching state เราต้องมีการเตรียมพร้อมร่างกายของเรา ซึ่งจริงๆวิธีการทำตรงนี้น่าบอกว่าคุณสามารถทำได้ทุกเมื่อนะคะ คุณสามารถใช้ควบคู่กับตัวก่อน butterfly hug หรือหลัง หลังการ butterfly hug หรือหลังการกอดก็ได้นะคะ โอเค เราต้องมั่นใจว่าของเราสองข้างว่าเรา center จริงๆ อ่า โอเค วิธีการนะคะ ก็คือให้เราให้ได้น่าถึงต้องใช้ตั้งแบบนี้เนาะ ให้เราไขว้นะคะ ไขว้ ไขว้ซ้าย ไขว้ขวา ข้างละ สามครั้งนะ ค่อยใจเย็นๆนะคะ นะคะ ไขว้เพื่อให้เราแบบว่ากลับมาสู่จุดศูนย์กลางของเรานะ กลับมาอยู่ center ของเรานะ โอเค ไขว้เนาะ อันที่สองคือให้เราศอกสองข้างติดกันเนาะ ศอกกับขากับกับเขาเรียกว่ากับเข่าเนาะ สามหนึ่ง สอง สามเอาไปออกกำลังกายแล้วสี่ ห้า หก โอเคไหมนะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องรู้สึก balance ตัวเองให้เรายืนขาเหมือนยืนกระต่ายขาข้างเดียวอะเนาะ ก็คือ balance ตัวเองแล้วเราก็แบบ พยายามให้เรา อยู่นิ่ง ทีละข้าง หาจุด center ของตัวเองให้เจอ หาจุดศูนย์กลางตัวเองให้เจอนะคะ นะเห็นไหม อันนี้เนี่ยเคยทำให้ดูแล้วนะคะ ตอนที่เรามีการ ทำวิดีโอแบ่งปันว่าเราไปเรียนของ Robert Dilts ได้อะไร สามครั้งเนาะ เสร็จแล้วให้เราเนี่ยจูนตัวเองเข้ากับกับจักรวาลกับพื้นดินแล้วก็กับเอ่อสวรรค์ใน heaven เนาะโดยให้เอามือกำมือไว้อย่างนี้เนาะ กำมืออย่างนี้ก็ เราจูนตัวเองเข้ากับพื้นดิน the earth นะคะ เสร็จแล้วก็ สู่ขึ้นสู่สวรรค์ ท้องฟ้าจักรวาลสักสามรอบ หายใจไปด้วยนะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก นะ หายใจเข้า นะ โอเค แล้วก็หายใจออก โอเค สามครั้งยังได้สามครั้งแล้ว นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ ให้เราตัวเองพร้อม พอรู้สึกอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกร่างกายเราร้อน แต่ไม่ใช่ร้อนเพราะความประหม่าความวิตกกังวลนะ แต่ร้อนเพราะว่าเราได้มีการหมุนเวียนร่างกายของเราให้มีการกลับสู่ balance นะคะ กลับสู่เขาเรียกว่าความสมดุลของร่างกายเรานะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ coaching state นะคะ เขาเรียกว่า state สภาวะ สภาวะที่เรามีความสงบสุขแล้วก็พร้อมนะคะ ที่ว่าเรามีการตระหนักรู้นะคะ คำพูดของเขาก็จะแบบว่ามีว่าเราจะอยู่ center นะคะ center เขาจะอยู่จุดศูนย์กลางของเรา I am open เราเปิดรับทุกสถานการณ์ เปิดรับทุกโอกาส open ตัวเราเองนะคะ โอเค แล้วก็ aware awake alert ก็คือว่าเราตระหนักรู้นะคะ เราตื่นตัวนะคะ เรามีสติรู้ตัวนะคะ เสร็จแล้วก็เรา connected จะใช้เนี่ยเราเชื่อมโยง connected เราเชื่อมโยงกับจักรวาลนะคะ เชื่อมโยงกับผู้คน เชื่อมโยงกับลูกค้าของเรา กับคู่ค้าของเรา แล้วก็ I am here I am ready ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันพร้อม ทำสามครั้งนะคะ พร้อมกันเอาใหม่นะ โอเค พยายาม center ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่จุดศูนย์กลางของเรานะคะ I am open to opportunity ฉันเปิดโอกาสให้กับทุกๆโอกาสนะคะ ทุกอย่าง open นะคะ I am aware awake alert ฉันตื่นตัวตระหนักรู้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ I am connected ฉันเชื่อมโยง กับจักรวาลกับจิตใต้สำนึกของเราในสนามจิตนะ I am here I am ready ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันพร้อม นะคะ เอาใหม่เนาะ ครั้งสุดท้ายเนาะ Center อยู่ตรงนี้เนาะ I am open นะคะเปิดรับ I am aware awake alert นะคะ I am connected ฉันเชื่อมโยง I am here I am ready ฉันอยู่ตรงนี้ฉันพร้อม นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะคะ ทุกวันทุกเช้าหรือว่าในขณะที่เราจะต้องไปเข้าประชุมอะไรต่างๆนะคะ เราจะทำให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลายและสงบสติอารมณ์ได้นะคะ เราลดความประหม่าลดความตึงเครียดดีไหมคะนะวันนี้โค้ชนาเคล็ดลับตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะทำให้บ่อยๆทำให้มันเข้าจิตใต้สำนึกของเราเพื่อเราจะได้รู้ตัวว่าเวลาเราต้องการสิ่งเนี้ยเราทำแป๊บเดียวมันก็จะคลิกได้เลยมันสามารถที่จะก็เรียกกลับมาอยู่ในโหมดสภาวะที่สามารถควบคุมนะคะตัวเองได้ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดีไหมคะคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์มากโค้ชนาขอเลยแล้วกันนะคะกดไลค์ให้โค้ชนาหรือกดแชร์แบ่งปันให้กับทุกคนนะคะที่คุณรักที่คุณใส่ใจเพราะว่าสิ่งนี้นะคะมีประโยชน์ทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ได้กับทีมงานของคุณนะคะกับลูกทีมลูกน้องนะคะกับคนที่เรารักกับลูกๆของเราดีไหมคะโอเคค่ะนะคะขอให้ใช้ชีวิตความสุขนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีสภาวะงดงามตลอดเวลาดีไหมคะโอเคค่ะไว้เจอกันโอกาสหน้านะค่ะสวัสดีค่ะ